Hello everybody, my name is ดาวรุ่ง จันพิรักษ์ and number 20. I am 6/7 and
My name is กัญญาลักษณ์ สิทธิสัตย์ number 17. I am in มัธยม 6/7 present 2.
Teacher วิไลวรรณ มีศรี Past simple tense ประโยคอดีตกาล รูปกริยาเราใช้ verb ช่องที่ 2 ซึ่งประธานทุกตัวจะใช้ verb ช่องที่ 2 เหมือนกันหมด ไม่มีการเติม s หรือ es ให้ยุ่งยากเหมือน present simple tense การใช้ verb ช่องที่ 2 มีทั้งแบบเติม ed แล้วก็มีแบบเปลี่ยนรูปไปเลยค่ะ โครงสร้างของประโยค past simple tense เป็นดังนี้ รูปประโยคบอกเล่า เราจะใช้ประธานบวกกริยาช่องที่ 2 บวกกรรม ตัวอย่างเช่น I walk along the street. ฉันเดินไปตามถนน Tom went to school. ทอมไปโรงเรียน โครงสร้างประโยคปฏิเสธ เราจะใช้ประธานตามด้วย auxiliary did not ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 เหตุที่เราใช้กริยาช่องที่ 1 ก็เพราะว่าเรามี verb did not เพื่อแสดงความเป็น past simple tense ไปแล้ว ตัวอย่างเช่น I did not work. ฉันไม่ได้ทำงาน She did not drink milk. เธอไม่ได้ดื่มนม Past continuous tense มีการใช้รูปกริยาดังต่อไปนี้นะคะ คือเราจะใช้ auxiliary be is am are และตามด้วย present participle กริยาที่เติม ing ค่ะ โครงสร้างประโยคของ past continuous tense รูปประโยคบอกเล่า เราจะใช้ประธานตามด้วย is am are ตามด้วย verb ing ตัวอย่างเช่น I am working along the street. ฉันทำงานไปตามถนน Tom is going to school. ทอมจะไปโรงเรียน รูปประโยคปฏิเสธ เราเติม not หลัง is am are ได้เลย เป็นประธานตามด้วย is not am not หรือ are not ค่ะ แล้วก็บวก verb ing ตัวอย่างเช่น I am not working. ฉันไม่ได้ทำงาน She is not drink milk. เธอไม่ได้ดื่มนม
ต่อไปนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างข้อสอบของ past simple tense และ past continuous tense ค่ะ ข้อ 1 When I จุดๆ Paul he was crossing the road จะสังเกตจาก when นะคะ when จะตามด้วยประธานบวก verb ช่องที่ 2 ดังนั้น see จะต้องเปลี่ยนเป็น saw ค่ะ ข้อ 2 นะคะ We จุดจุด television when Tom came in สังเกตจาก when เหมือนกันนะคะ when จะต้องตามด้วยประธานบวก verb ช่องที่ 2 ดังนั้น we เป็นประธานพหูพจน์ จึงต้องตามด้วย were ส่วน was ต้องตามด้วย ing เพราะเป็น past continuous ค่ะ ข้อ 3 นะคะ When I walk into the room they จุดจุดจุดสังเกตจาก when เหมือนกันนะคะ when จะตามด้วยประธานบวก verb ช่องที่ 2 ดังนั้น they เป็นประธานพหูพจน์ จึงต้องตามด้วย were ส่วน sleep sleep ต้องเติม ing เพราะเป็น past continuous ค่ะ ข้อ 4 นะคะ I จุดจุดจุด my homework at 6 o'clock last night จากประโยคนะคะ จะเป็นประโยคของ past continuous ดังนั้น I ซึ่งเป็นประธานเอกพจน์ จึงจะต้องเติม was และตามด้วย verb ing ค่ะ ก็คือข้อ B was doing.